เมื่อเด็กที่ถูกบูลลี่โดนกลั่นแกล้ง
자기 는 혀 처럼 강해지 않으 면 이 상 황은 잠깐이라 도 헤엄 치지 않으 면
และโดนซ้อมปางตาย จนเขานั้นไม่สามารถที่อยู่แบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว
난 그래 서 끊임 없이 엔진해야 돼.
เขาจึงเริ่มฝึกฝนการต่อสู้จากคนที่เก่งในเรือนจำและเขาก็ต้องต่อสู้กับพวกนักเลงที่อยู่ในเรือนจำอีกด้วย
이 상황 에서 이 상황 은 잠 깐이라도 헤엄 치지 않으면
เขาจะมีวิธีชนะพวกมันได้ยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
그래 서 끊임없이 엔진해야 돼.
เบื่อไหมเวลาฟังเพลงเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะแอดขอได้นำ YouTube Premium ราคา สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม วี ไอ ยู Premium อีกหนึ่งเดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์เพื่อใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจได้อีกต่อไปท่านไหนที่สนใจและจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค นะครับ เริ่มเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโดฮยอน เขาเป็นถึงแชมป์โลกในการต่อสู้ที่อายุน้อยที่สุดเขามีอายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น และวันนี้เขากำลังจะกลับไปเลี้ยงฉลองกับครอบครัวที่รอเขาอยู่ที่บ้าน ทั้งแม่และน้องสาวก็ต่างโทรตามเขาให้โดฮยองมาเร็วๆ พวกเธอกำลังรออยู่ โดฮยองรีบมาถึงบ้านเข้าไปในบ้าน และสิ่งแรกที่เขาได้เห็นเขาได้เห็นโต๊ะกับข้าวที่เตรียมไว้ทุกอย่าง แต่กลับไม่เห็นมีใครอยู่ในบ้าน ความเงียบก็ยิ่งทำให้โดฮยอนนั้นใจคอไม่ดี เขาพยายามเรียกทั้งสองคน และเขาก็ได้เห็นเลือด โดฮยองก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ เขาพยายามตะโกนหาทั้งสองคน แต่กลับไร้เสียงตอบกลับ และโดฮยองก็ได้ไปเห็นคนแรกนั่นก็คือ น้องสาวของเขาที่นอนจมกองเลือด และมีใครบางคนเข้ามาด้านหลังและรัดคอของเขาด้วยเชือก โดฮยองไม่รอช้าจัดการมันทันที และเขาก็ได้เห็นแม่ที่นอนจมกองเลือดเหมือนกัน และทั้งคู่ก็ได้สิ้นใจไปแล้ว และชายอีกคนก็ได้เข้ามาเล่นงานโดฮยอง โดฮยองจัดการพวกมันด้วยความโกรธ พวกมันเป็นโจรที่บุกเข้ามาปล้นในบ้าน และมีอีกคนที่เข้ามาแทงเขาข้างหลัง โดฮยองก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ เขาลงมือซ้อมพวกมันอย่างหนัก และนั่นคือสิ่งที่โดฮยองต้องเจอ หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามายังที่เกิดเหตุ และก็ได้รู้ว่าโจรทั้งสามคนนั้นถูกโดฮยอนซ้อมจนตายคามือของเขา ทำให้โดฮยอนถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตาย และเขาก็ต้องสูญเสียแม่และน้องสาวของตัวเองไปอีกด้วย จนข่าวได้กระจายออกไปทั่วประเทศและเป็นที่สนใจของสังคมเป็นอย่างมากรวมถึงโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อูซอนเรียนอยู่ที่นั่น เขาเรียนอยู่มัธยมปลายเขาเพิ่งย้ายมาจากโรงเรียนเก่ามาอยู่ที่นี่เพราะเขามีปัญหาบางอย่างที่โรงเรียนเดิมอูซอนเขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งและกำลังปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่ที่นี่ได้เป็นอย่างดี และแล้ววันหนึ่งก็มีเด็กใหม่เข้ามาเรียนในชั้นเดียวกันกับเขาชายคนนี้ก็มีชื่อว่าซอกซาน ดูหน้าตาที่ใสซื่อแต่ที่จริงแล้ว เขาคือหัวโจกที่คอยแกล้งอูซอนอยู่เป็นประจำ เพราะซอกซานเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเขาและสาเหตุนี้เองที่อูซอนต้องย้ายโรงเรียนเพื่อหนีมาจากซอกซานแต่กลับต้องมาเจอเขาอยู่ที่นี่อีก พอซอกซานเข้ามาเขาก็แสดงให้ทุกคนได้ยำเกรงเขา และเขาก็เป็นนักมวยของโรงเรียนเขาเล่นงานเด็กหลังห้องที่ใหญ่ที่สุดที่นี่และสิ่งที่ซอกซานจะลืมไปไม่ได้ที่ต้องเข้ามาทักทายเพื่อนเก่าของเขาอย่างอูซอนที่อยู่ในอาการที่หวาดกลัวตัวสั่นไปหมด ซอกซานเข้ามาเล่นงานอูซอนทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งหมดความอดทนได้เข้ามาห้าม แต่ซอกซานเขากลับไม่สนใจจัดการตบเธอเพื่อให้เธอหลีกทางและซอกซานก็ยังบอกให้เธอนั้นไปฟ้องครูได้เลยเพราะซอกซานมั่นใจว่าครูไม่มีทางทำอะไรเขาเพราะเขาเป็นตัวแทนนักกีฬาชกมวยของโรงเรียนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน นักเรียนทุกคนที่เห็นสิ่งที่ซอกซานทำกับเธอแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย อูซอนจึงต้องเข้าไปห้ามด้วยตัวเองถึงเขาจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ตามและซอกซานก็หันมาเล่นงานอูซอนสั่งให้อูซอนนั้นคุกเข่าจัดการตบอูซอนทำร้ายอูซอนแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าใครเหนือกว่าใคร อูซอนจึงหยิบปากกาขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัว แต่ดูเหมือนว่าซอกซานเขานั้นไม่ได้กลัวเขาเดินเข้าไปหาอูซอนหยิบปากกาที่มือของเขามาเล็งที่ตาของตัวเองและบอกให้อูซอนจัดการแทงเขาซะ พอซอกซานคิดว่าคนขี้ขลาดอย่างอูซอนไม่กล้าทำร้ายเขาอย่างแน่นอน อูซอนที่จ้องมองและอยู่ในอาการที่ตัวสั่นไปหมดทั้งแค้นใจที่ต้องมาเจอกับชายคนนี้ และนั่นก็ทำให้อูซอนตัดสินใจแทงไปที่ตาของซอกซานอย่างจัง จนซอกซานร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดดิ้นทุรนทุราย และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่อูซอนทำร้ายคนอื่น จากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาต้องถูกจับและถูกศาลเยาวชนสอบสวนอูซอนพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าอูซอนจะถูกทรมานกลั่นแกล้งแต่อูซอนก็จงใจหยิบปากกาขึ้นมาและแทงเข้าที่ตาของซอกซานจนทำให้เขานั้นต้องตาบอดตลอดชีวิตทนายของซอกซานที่มองว่าทั้งหมดไม่ได้เป็นการป้องกันตัวแต่เป็นพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกับการพยายามฆ่า ทำให้อูซอนต้องโดนติดคุกเยาวชน เขาต้องโดนพาตัวไปยังเรือนจำขึ้นรถบัสและก็ได้เจอกับโดฮยอนที่เขาก็ต้องไปที่เรือนจำเดียวกันกับเขาด้วย ไม่มีใครกล้านั่งกับโดฮยอนที่เป็นคนฆ่าโจรถึงสามคนเพราะทุกคนต่างกลัวเขา แต่อูซอนที่ตัดสินใจไปนั่งข้างโดฮยอน จนพวกเขามาถึงเรือนจำจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าและอูซอนก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ในเรือนจำชายคนนี้เขามีชื่อว่าซานมินดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ และหลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายเข้าห้องขัง โดยอูซอนและซานมินจะอยู่รวมกันกับนักโทษรุ่นพี่ โดยชายคนนี้จะเป็นคนที่คุมห้องขังนี้เขาบอกกับทั้งสองคนไปว่าของทั้งหมดที่ไม่ใช่ของตัวเองห้ามยุ่งโดยเด็ดขาดอยู่ที่นี่ห้ามมีเรื่องกับคนที่มีชื่อว่าซังเซ เขาเป็นถึงอดีตตัวแทนทีมยูโดโหดเป็นอย่างมาก และซังเซก็มีคู่อริอยู่ในเรือนจำนี้ อย่างซองยงและวอนจูนทั้งคู่เป็นเพื่อนกันที่คอยมีปัญหากับซังเซอยู่เสมอ และรุ่นพี่ก็ยังแนะนำไปอีกว่า ในเรือนจำแห่งนี้ต้องระวังเรื่องสายตาด้วยห้ามจ้องมองใครเป็นอันขาดและทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับลำดับอาวุโส และลำดับของอาวุโสไม่ได้ตัดสินที่ว่าใครเข้ามาก่อนแต่เขาตัดสินด้วยการต่อสู้ และวันนี้อูซอนก็ได้ออกมายังลานสนามและรุ่นพี่ก็ได้บอกว่าใครคือคนใหญ่คนโตที่นี่ ทั้งวอนจูและสองยงสองคู่หูที่เก่งในการต่อสู้ แต่ในเวลานี้ได้มีคนที่เหนือกว่าทั้งคู่เข้ามาที่นี่และนั่นก็คือโดฮยอนผู้ที่เป็นแชมป์ในการต่อสู้ ซานมินจึงบอกกับอูซอนไปว่าเมื่อวานคนที่นั่งข้างอูซอนนั่นก็คือโดฮยอน ขณะนั้นเองซองยงก็ได้สั่งให้ซานจินจัดการส่งคนของเขาไปเล่นฟุตบอลกับพวกเขาด้วยและคนที่ถูกเลือกให้ไปเล่นนั่นก็คืออูซอนและซานมิน ด้วยอูซอนไม่ได้เก่งในการเล่นฟุตบอลเขาจึงจัดการเตะบอลอัดเข้ากลางเป้าของวันจูเต็มๆ จนเขาต้องลงไปคุกเข่ากับพื้น ตอนนี้อูซอนได้ซวยแล้ว และหลังจากนั้นอูซอนก็โดนลูกน้องของวันจูลากตัวเขาเพื่อไปหาจุดที่จะต้องซ้อมเขา ภาพในหัวของอูซอนที่เขาโดนซ้อมในตอนที่เป็นนักเรียนอูซอนรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากไม่มีใครที่ช่วยเขาได้แล้ว และในเวลานั้นพวกเขาก็ได้เดินผ่านโดฮยอนคนที่ทำให้วอนจูกลัว อูซอนเห็นอย่างนั้นคนที่จะช่วยเขาได้ในตอนนี้ก็คือโดฮยอน อูซอนจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาโดฮยอนเพื่อให้โดฮยอนช่วยเขาด้วยเขาขอร้อง วอนจูที่วิ่งตามมาก็บอกให้โดฮยอนไปว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของแกแต่โดฮยอนไม่ใช่คนที่ใจดำแบบนั้นเขาจึงบอกให้อูซอนไปกับเขาไม่ต้องสนใจพวกมัน แต่วันจูก็ไม่ยอมและเขาก็ได้เข้าไปเล่นงานโดฮยอนแต่ก็โดนโดฮยอนจัดการซัดเข้าหน้าหนึ่งหมัดจนเขานั้นต้องสลบไปในทันที หลังจากนั้นวันจูก็จ้องมองอูซอนเพื่อหาโอกาสเพื่อจะมาเล่นงานเขาให้ได้ และตัวเองก็รู้ดีว่าไม่สามารถที่สู้กับโดฮยองได้ อูซอนต้องหวาดระแวงไปตลอดไม่รู้เลยว่าวันจูจะเข้ามาเล่นงานเขาในตอนไหนจนมีผู้คุมคนหนึ่งมาบอกกับอูซอนว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมเขาอูซอนเข้าไปในห้องเยี่ยมและเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเพราะคนที่มาเยี่ยมเขานั่นก็คือซอกซานคนที่แค้นอูซอนเป็นอย่างมากที่ทำให้ซอกซานต้องตาบอด อูซอนที่กลัวจนตัวสั่นไม่กล้าที่จ้องหน้าซอกซานซอกซานจึงได้บอกกับอูซอนไปว่าตอนนี้เขาไม่ได้ชกมวยและไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วและเขาก็ได้เปิดสิ่งที่อูซอนทำกับเขานั่นก็คือตาของเขาเองซอกซานรู้สึกแค้นเป็นอย่างมากเขาต้องการแก้แค้นคนที่ทำแบบนี้กับเขา และซอกซานก็ได้บอกไปอีกว่าเขาจะรอวันที่อูซอนนั้นออกมาจากคุก วันนั้นเขาจะจัดการอูซอนอย่างที่อูซอนไม่เคยเจอมาก่อน อูซอนที่กลัวเป็นอย่างมากเขาก็ได้แต่ขอโทษอูซอนต้องเจออะไรมากมายทั้งคนที่ต้องการซ้อมเขาในคุกและซอกซานที่รอเขาอยู่ด้านนอกถ้าออกไปเขาก็โดนเล่นงานและอูซอนจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาได้ยังไง จนเขาต้องกลายมาเป็นคนเก็บตัวไม่พูดกับใคร จนมาวันหนึ่งอูซอนได้มองออกไปทางหน้าต่างและเห็นโดฮยองกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่สนามจนทำให้เขานั้นคิดขึ้นมาได้ว่ามีคนเดียวที่จะช่วยเขาได้คนคนนั้นก็คือโดฮยอน ทำให้อูซอนได้เข้าไปคุยกับโดฮยอนเขาบอกว่าเขาขอบคุณเป็นอย่างมากที่ช่วยเขาเอาไว้อูซอนเข้ามาหาโดฮยอนทุกวันและสิ่งที่อูซอนขอให้โดฮยอนช่วยนั้นก็คือช่วยสอนการต่อสู้ให้กับเขาที แต่ดูเหมือนว่าโดฮยองไม่ยอมที่จะสอนให้เพราะเขามองว่าสิ่งที่อูซอนต้องการที่จะฝึกก็เพื่อต้องการจะแก้แค้น แต่อูซอนก็พยายามที่อธิบายไปว่าเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งปกป้องตัวเองได้ไม่ได้ต้องการที่จะไปหาเรื่องใครอูซอนที่ตื้อโดฮยอนอยู่นานโดฮยอนจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะสอนแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า ภายในครึ่งชั่วโมงอูซอนต้องวิ่งให้ชนะเขาให้ได้นั่นก็คือวิ่งหนึ่งร้อยรอบและทั้งคู่ก็เริ่มการวิ่งโดยโดฮยองวิ่งนำหน้าไปครบหนึ่งร้อยรอบจนโดฮยอนหยุดพัก แต่อูซอนที่วิ่งช้ากว่าเขาเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดถึงตัวเองไม่ได้วิ่งเป็นประจำก็ตามเขาพยายามที่ทำให้ได้ถึงร่างกายในตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวก็ตามแต่ใจของเขานั้นยังสู้เขาคิดแต่ภาพที่เขานั้นโดนรังแก โดนซอกซานซ้อมถ้าเขาไม่แข็งแกร่งออกไปแล้วก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นแน่ โดฮยองที่เห็นความพยายามและดูเหมือนว่าอูซอนเริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาจึงเข้าไปบอกให้อูซอนหยุดได้แล้วไม่อย่างนั้นเขาต้องช็อกตายอย่างแน่นอน และนั่นก็ทำให้อูซอนนั้นหมดแรงจนตัวเองนั้นสลบไป โดฮยอนที่กลับมาคิดและดูรูปน้องสาวและแม่ คิดถึงทั้งคู่เป็นอย่างมาก เขาอยากจะปกป้องทั้งคู่ แต่เขาก็ทำไม่ได้ มันรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง และสิ่งที่เขาจะทำในตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ เขาได้เข้าไปหาพัสดี ด้วยที่โดฮยองเข้ามาอยู่ในนี้ทำให้เรื่องวุ่นวายในเรือนจำนั้นลดลงเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครกล้าที่จะมีเรื่อง เพราะกลัวโดฮยอน พัชดีเขาซาบซึ้งที่โดฮยอนเข้ามาที่นี่ และขอบคุณโดฮยองเป็นอย่างมาก และถ้าต้องการให้พัสดีช่วย เขาจะจัดการให้ โดฮยองจึงบอกไปว่า เขาอยากจะให้นักโทษที่มีชื่อว่าอูซอนย้ายมาอยู่กับเขา เพื่อจะได้สอนอูซอนในการต่อสู้ หลังจากนั้นผู้คุมก็เข้าไปเรียกอูซอน ให้เขาย้ายมาที่นี่ไปอยู่กับโดฮยอน อูซอนเข้ามาในห้องขัง สิ่งแรกที่โดฮยอนสั่งให้ทำทันทีก็คือการวิดพื้น โดฮยอนสั่งให้ทำให้ได้มากที่สุด ไม่มีการจับเวลา อูซอนรู้อย่างนั้นเขาก็รีบทำทันที แต่ด้วยที่ตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้ จึงขัดหูขัดตาโดฮยองไปหมด เขาจึงสั่งให้ดึงคอทำให้ได้มากที่สุด แต่ดูเหมือนว่าอูซอนนั้นเริ่มจะไม่ไหว เขาจึงขอพัก แต่โดฮยองก็ไม่ยอมพัก ถ้าอยากแข็งแกร่งต้องฝึกให้หนัก ถ้าทนไม่ได้ก็ออกไปซะ อูซอนจึงบอกไปว่า ถ้างั้นเขาจะลองดู แต่โดฮยองก็บอกไปว่า ไม่ลองดู แต่ต้องทำให้ได้ หลังจากนั้นอูซอนก็ต้องฝึกร่างกายแบบนี้อยู่ทุกวัน ทั้งการออกหมัด การออกกำลังกายที่ถูกต้อง แรกๆสำหรับอูซอนแล้วมันดูยากไปหมด แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างเข้าที่ เขาก็เริ่มมีทักษะในการชกมากขึ้น แต่ฉากไปยังซอกซาน ที่ตอนนี้เขาได้ออกจากโรงเรียนเที่ยวเตะไปวันๆ จนวันหนึ่งเขาได้ไปเจอกับแก๊งมาเฟียแก๊งหนึ่ง ซอกซานได้เข้าไปหาเรื่องจนได้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ลูกพี่ของแก๊งที่เห็นการต่อสู้ของซอกซาน เขาก็รู้สึกชอบใจในฝีมือของซอกซาน ทำให้ลูกพี่ชวนซอกซานเข้ามาเป็นลูกน้องของเขา ถ้าซอกซานทำงานให้กับเขาตามที่เขาสั่งได้ ลูกพี่จะรักษาตาที่บอดให้กับเขาเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซอกซานนั้นก้าวสู่แก๊งมาเฟียอย่างเต็มตัว ตัดฉากไปยังอูซอนที่เขาเริ่มชินกับการฝึก ทุกเวลาคือการฝึกร่างกายของเขา จนเพื่อนของเขาอย่างซานมินได้เข้ามาถามเขาว่า ทำไมนายถึงรักการออกกำลังกายได้มากขนาดนี้ อูซอนจึงตอบกับเพื่อนไปว่า เพราะเขานั้นอ่อนแอเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วเขาอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นให้มาก พอเขาฝึกไปมากๆ ก็เริ่มชอบมันขึ้นมา ซานมินจึงบอกกับอูซอนไปว่า นายรู้เรื่องไหมว่าโดฮยอนจะย้ายเรือนจำไปแล้ว เขาจะย้ายเรือนจำไปที่เรือนจำผู้ใหญ่ อูซอนได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตกใจ เพราะโดฮยองเองไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขาเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่อูซอนนั้นต้องฝึกซ้อมต่อสู้อีกวัน แต่เขากลับไม่มีสมาธิในการฝึกเลย เพราะเขากังวลใจเรื่องที่โดฮยอนจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว โดฮยอนจึงถามเขาไปว่านายเป็นอะไร ดูเหมือนไม่มีสมาธิ อูซอนจึงบอกไปว่า เขาได้ยินจากเพื่อนพูดกันว่า โดฮยอนจะไปเรือนจำผู้ใหญ่แล้ว โดฮยอนจึงบอกไปว่า เขาไม่ใช่คนที่จะดูแลอูซอนตลอดชีวิต มันถึงเวลาที่อูซอนนั้นต้องดูแลตัวเองได้แล้ว โดยอนจึงสั่งให้อูซอนรีบซ้อมให้หนักในช่วงเวลาเขาอยู่ที่นี่ และเขาจะสอนให้หมดทุกอย่าง และในวันนั้นซานมินเพื่อนของอูซอนก็โดนลูกน้องของวันจูแกล้งและซ้อมเขา อูซอนที่เห็นอย่างนั้นจึงเข้าไปช่วย และอูซอนก็ชกพวกมันไปหนึ่งหมัด จนอีกคนกลัว เพราะไม่เคยเห็นอูซอนทำแบบนี้มาก่อน ทั้งสองคนจึงเข้าไปฟ้องลูกพี่กับสิ่งที่อูซอนทำกับเขา วันจูจึงสั่งให้เอาตัวอูซอนมาให้กับเขาให้ได้ เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง จนอูซอนโดนเรียกเข้ามาหาแก๊งของวันจู อูซอนเขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่วันจูเขากลับไม่รับคำขอโทษ เขาจึงตบสั่งสอนอูซอน และวันจูก็ออกหมัดไปอีก แต่อูซอนก็หลบและชกเข้าหน้าวันจูไปหนึ่งหมัด ทุกคนที่เห็นนั้นก็ต่างตกใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครกล้าทำแบบนี้กับวันจู และนี่อาจจะเป็นเรื่องซวยของอูซอนเข้าให้แล้ว วันจูลุกขึ้นมา เขาโกรธเป็นอย่างมาก และเริ่มเข้าเล่นงานอูซอนในทันที อูซอนพยายามที่จะต่อสู้ แต่ด้วยกำลังของวันจูที่มากกว่า ก็ทำให้อูซอนนั้นโดนเล่นงาน แต่อูซอนพยายามที่จะสู้ จนตัวเองสู้ไม่ไหว และหมดกำลังลงไปนอนกับพื้น อูซอนที่ไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้อีกครั้ง อูซอนจัดการเอาหัวโขก จนวันจูลงไปนอนกับพื้น และจัดการอัดเขาซ้ำไปหลายหมัด จนโดฮยอนต้องเข้ามาห้ามอูซอนเอาไว้ ทุกคนได้เห็นสภาพวันจูที่หมดแรงและก็รู้ได้ว่า ตัวเขาเองนั้นได้แพ้ไปแล้ว แต่ฉากมายังซอกซาน ที่ตอนนี้กลายเป็นลูกน้องมือดีของแก๊งมาเฟีย เขาเข้าเล่นงานคู่อริ จัดการคนที่กล้ามาขวางทางเขา ทำงานตามที่ลูกพี่สั่งเป็นอย่างดี และดูเหมือนว่าลูกพี่จะชอบในสิ่งที่ซอกซานทำเป็นอย่างมาก งานทุกอย่างที่เขาได้ทำไม่เคยมีพลาด แต่ฉากมายังอูซอน วันนี้เป็นมื้ออาหารพิเศษที่สำหรับอูซอน เพราะวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่โดฮยอนจะสอนเขาแล้ว ทั้งสองคนออกไปซ้อม และวันนี้โดฮยอนสังเกตว่าอูซอนดูเหมือนไม่เอาจริงเอาจังในการซ้อมเลย โดนโดฮยอนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว โดฮยอนจึงต้องดูต่อว่าให้กับอูซอนนั้นเอาจริงสักที และมันก็ได้ผล เพราะอูซอนสามารถเข้าเล่นงานอาจารย์ของตัวเองได้ และโดฮยอนก็รู้สึกพอใจกับลูกศิษย์คนนี้เป็นอย่างมาก ทุกอย่างที่เขาได้สอนมันจบลงแล้ว และถึงเวลาที่อูซอนต้องดูแลตัวเองได้แล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่โดฮยอนจะย้ายเรือนจำแล้ว เขาได้มาบอกกับอูซอนไปว่า นายทำได้ดีกว่าที่เขาคาดเอาไว้อย่างมาก คนเก่งแค่ไหนก็ไม่สู้การฝึกซ้อมไปได้ ก่อนโดฮยอนจะไป เขาได้บอกไปอีกว่า นายรู้จักฉลามไหม เป็นเพราะฉลามไม่มีครีบ พอมันหยุดขยับตัวเมื่อไหร่ มันก็จะจมลงไปตาย เพราะฉะนั้นตั้งแต่มันเกิดมาจนตาย มันจะไม่ยอมหยุดขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว นายก็เหมือนกัน ห้ามหยุดในการฝึกฝนตัวเอง แล้วโดฮยอนก็เดินจากเขาไป นั่นคือวันสุดท้ายที่อูซอนได้เจอกับโดฮยอน ต่อไปอูซอนต้องดูแลตัวเอง หลังจากนั้นอูซอนก็ฝึกซ้อมตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และอูซอนก็ได้ย้ายไปอยู่ห้องขังเดิมของเขา แต่ระหว่างนั้นซองยงที่เป็นคู่หูของวอนจูที่แพ้ก่อนหน้านี้ ก็ได้เข้ามาหาอูซอน ซองยงต้องการจะสู้กับอูซอนเพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อน และเขาก็ได้บอกกับอูซอนไปว่า ถ้าอูซอนชนะ เขาจะยอมทำตามที่อูซอนบอกทุกอย่าง อูซอนจึงรับข้อเสนอนี้ เขาจึงบอกไปว่า ถ้าเขาชนะ อย่าได้กลั่นแกล้งคนอื่น อย่าได้ขโมยและทำร้ายคนอื่น อย่ามีชีวิตอยู่แบบนี้ ซองยงก็ตกลง และนัดกันที่หลังโกดัง อีกห้าวันเจอกันที่นั่น แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปห้าวันตามที่ได้นัดกัน ทุกคนรอดูการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่อูซอนก็ไม่ได้มาตามเวลาที่นัดกัน ทุกคนก็ต่างรอเขา แต่อูซอนที่ไม่ได้ไปตามเวลาก็เพราะว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมเขา อูซอนเข้าไปหา และได้เห็นคนที่มาเยี่ยมเขานั้นก็คือซอกซาน แต่วันนี้อูซอนนั้นดูสงบนิ่ง ไม่มีความกลัวซอกซานอีกต่อไป ซอกซานที่เห็นก็รู้สึกประหลาดใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของอูซอนไปมากกว่าที่เขาคิด อูซอนจึงถามไปว่าได้ทำร้ายคนมันสนุกมากใช่ไหม และซอกซานก็บอกว่าเขาจะรอวันที่อูซอนออกมา และวันนั้นจะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นซอกซานก็ได้กลับไป จากนั้นอูซอนก็ไปตามที่ได้นัดกัน ตอนนี้อูซอนเขาพร้อมแล้ว อูซอนจึงถามย้ำอีกว่า ถ้าเขาชนะซองยงจะรักษาสัญญาใช่ไหม ซองยงก็ตอบกลับมาว่า ขอแค่ชนะ อะไรก็ได้เขาทำได้หมด และการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น ความเร็วของซองยงมันทำให้อูซอนนั้นตามไม่ทัน โดนเล่นงานไป แต่อูซอนก็อาศัยความอดทน ความแข็งแกร่งของตัวเอง จนเขาเข้าล็อกคอของซองยงได้สำเร็จ จนซองยงเริ่มหายใจไม่ออก และเวลานั้นผู้คุมก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ การต่อสู้ในครั้งนี้ก็กลายเป็นว่าอูซอนเป็นฝ่ายชนะไปได้ อูซอนถูกจับครั้งเดียว เขาก็ยังฝึกตัวเองให้หนัก เพราะยังมีคนที่เขานั้นต้องออกไปจัดการ คนคนนั้นก็คือซอกซาน จนอูซอนได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากการขังเดี่ยว เขาได้เข้าไปหาซองยงและวอนจู เพื่อทวงถามสัญญา ซองยงเขาเป็นนักเลงมากพอคำไหนคำนั้นเขาสัญญาจะไม่ทำร้ายใครอีกและพวกเขาก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดูแลความสงบที่อยู่ในเรือนจำแห่งนี้และซองยงก็ได้สอนอูซองในการเตะที่ถูกต้องด้วยเขาเก่งในเรื่องการต่อสู้ด้านนี้อยู่แล้วมิตรภาพที่ดีจากศัตรูกลายมาเป็นเพื่อนที่ดูแลกันทุกอย่างของอูซอนได้เปลี่ยนไปจนหมดแล้ว ในนี้สอนอะไรหลายอย่างกับอูซอนเขาจะไม่ใช่คนที่อ่อนแออีกต่อไปเขาจะสู้เพื่อความถูกต้องนั่นคือสิ่งที่เขาจะทำส่วนทางด้านโดฮยองที่ย้ายเรือนจำมาเขาก็เป็นครูฝึกนักโทษที่นั่นคอยสอนคนที่อ่อนแอเพื่อให้ดูแลตัวเองได้และเขาก็ยังคิดถึงศิษย์คนแรกของเขาอย่างอูซอนเด็กนักเรียนที่เคยอ่อนแอตอนนี้เขาแข็งแกร่งมากพอที่ดูแลตัวเองได้แล้ว และเวลาของอูซอนก็มาถึงเขาได้ถูกปล่อยตัวเป็นอิสรภาพและอูซอนก็ได้ไปที่สนามที่เป็นจุดเปลี่ยนของเขาสนามที่ใช้ฝึกตัวเองและมีอาจารย์ดีอย่างโดฮยอนคอยสอนเขาจนอูซอนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขนาดนี้คิดถึงคำพูดคำสอนของโดฮยอน แล้วเวลาของอูซอนก็ได้ออกจากเรือนจำเขาสูดอากาศเต็มปอดนี่คืออิสรภาพที่เขารอมานาน แต่พอเขาก้าวพ้นออกมาจากเรือนจำเขาก็ได้เจอเข้ากับคนที่เขาไม่อยากจะเจอนั่นก็คือซอกซาน วันนี้ซอกซานต้องการจะแก้แค้นอูซอนจึงถามซอกซานไปว่าทำไมนายถึงเกลียดฉันได้มากขนาดนี้ฉันทำอะไรผิดกับนายกันแน่ ซอกซานจึงตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้เกลียดอูซอนแต่เขาต้องการให้เราทั้งคู่นั้นเดินไปด้วยกันนั่นก็คือสายนักเลงความรุนแรงและการต่อสู้อูซอนทำตามความต้องการของซอกซานต้องการสู้เขาก็จะสู้ แล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าต่อสู้กันซอกซานที่เป็นนักมวยของโรงเรียนมีทักษะในการออกหมัดที่ดีจัดการอูซอนส่วนอูซอนก็ได้ฝึกตัวเองจากคนในคุกความรุนแรงที่เขาอยู่ข้างในมันได้สอนให้อูซอนนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก อูซอนอาศัยลูกบ้าเข้าจัดการซอกซาน จากคนที่กำลังเสียเปรียบกลายมาเป็นเขาเล่นงานซอกซานได้ทั้งคู่แลกหมัดกันไปมาแต่อูซอนก็แข็งแกร่งกว่ามากกี่หมัดก็ไม่มีทางเอาเขาลงได้และสุดท้ายแล้วซอกซานก็ได้ยอมแพ้ไปในที่สุด ซอกซานก็เจ็บใจอย่างมากที่ไม่อาจจะสู้คนที่เขานั้นเคยกลั่นแกล้งและดูอ่อนแอในสายตาของเขามาโดยตลอด และหลังจากนั้นอูซอนก็ได้เข้าไปเยี่ยมโดฮยอนคนที่เปลี่ยนชีวิตของเขา อูซอนนับถือโดยอนเหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งที่คอยดูแลคอยปกป้องคอยสอนเขาเพื่อดูแลตัวเองและนั่นคือเรื่องราวของเด็กคนนี้จากคนที่โดนกลั่นแกล้งกลายมาเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมใครอีกต่อไปแล้ว แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง ถ้าใครชอบ
잠깐이라도 헤엄
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ
끊임없 이 움직여야 돼.
ขอขอบคุณ และสวัสดีครับ